ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้มาเจอรถสวยที่อู่ต่อเสริมชัยนะครับ อู้ฮิโน่ ฮิโน่กับสามร้อยหกครับนี่ครับการแต่งกันคนละสไตล์ครับคันนี้ เฮ้ย ฮิโน่นี่ของ เสียบอยหรือเปล่า นี่ครับ โอ้ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็ สไตล์ข้างบนก็กระจกก็ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันกระจก นี่ครับ กระจกก็คล้ายๆกัน ฮีโน่ครับ ตัวนี้ฮีโน่ อีสุมาทำอะไรเอ่ยคันนี้ โอ้ โอ้ เป็นไรเอ่ยเนี่ย มีแผล สงสัยมาซ่อมกันชนแน่นอนเลย เอ้าแต่สปอตไลท์ไม่แตก กันชนบุบ อืมหน้าเลดครับคันนี้สวยงามครับโอ้ ทีมงานพวกนายหมัด สวยงามครับคันนี้ ไม่ทราบว่าเอามาทำอะไรเหมือนกันนะครับเห็นเอามาจอด นะครับ อ่า Fc ชอบรุ่นไหนครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับคอมเมนต์ การ แต่งนะครับเนี่ยมันก็คนละสไตล์นะ นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็บางฝุ่นก็คือแบบเรียบๆง่ายๆ ไม่ยื่นมากเท่าไหร่นะครับบางฝุ่นตัวหน้า อันนี้คือสามหกศูนย์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา เดินไปดูรอบคันก่อนก่อนเอาอ่าเป็น เอ่อสามหกก่อนแล้วกันเนาะนะครับนี่ครับสามหกศูนย์ก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับ ชั้นล่างแล้วก็มีหน้าเลดนะครับนี่ครับหน้าเลด หน้าเลด โอ้โห คันเขียวครับ สวยงามครับ โอ้ สวยงามมากเลยเนี่ย อือหือ สวยงามมากครับ นี่ครับโอ้โห อือหือ โอ้โห นี่น่าจะเป็นพี่หมัดแน่นอนเลยนี่ตัดสติกเกอร์แบบนี้ พี่หมัดตัดสติกเกอร์แน่นอนเลย โอ้โห ดูท่อเสียครับนี่ อ้าว อันนี้เจาะท่อเล็กครับ เจาะท่อเล็กเดินแนบ อ้าว โอ้ เจาะท่อเล็กเดินแนบครับตัวนี้ ออกทุกบ้อง มีสองบ้องเนี่ยออกเยอะกว่าเขา สองบ้องแรก ตรงนั้นก็ออกจะออกเป็นชุยๆครับ แล้วก็หัก ท่อไปฝั่งโน้นครับอันนี้คือสามหกศูนย์นะครับ สวยงามมากเลยแคปเลตครับโอ้ เนี่ย การแต่งรถไม่ต้องอะไรมากมายคือแค่นี้เนี่ยของผมถ้าเป็นผมอะ ผมแต่งแต่งแค่นี้แหละ นี่ครับ ท่อเรียงหลายๆใบงี้โอ้ นี่ไงสติกเกอร์อยู่นี่นี่ ลืม ลืมดูครับนี่ครับ ต้นท่อซิ่งด่านเกวียนครับอ๋อนี่เจอแล้วเนี่ย นี่ก็อูโตเสริมชัยครับจัดกระบะให้แล้วก็สีครับนี่ครับ คันนี้ที่ส่งไปโคราชตอนนั้นที่ผม ไม่ได้มาถ่าย นะครับคันนี้ ที่จัดเต็มไปตอนนั้นเนี่ย <coughs> ไอ้ผมไม่ได้มาถ่ายไง คันที่ออกไปตอนนั้น กลับมาคืนแล้วครับมาเคม อ่า ตัวกันชนหน้า อืม นี่ของสามหกศูนย์ครับอู่ต่อเสริมชัยจัดให้ครับคันนี้ นี่ บางคงลงบางคงเลดบางฝุ่นก็ติดตั้งที่นี่ครับเบ็ดเสร็จออกจากอู่เลยครับ นี่บางฝุ่น ยืดแบบ จวดๆเลยนี่ครับดู ข้างหน้าครับ เป็น อะไรเขาเรียกอะไร โอ้โหสวยครับลาย ราหูบอก นี่ครับ อือหือ ซื้อ ทุกคัน ดันทุกตัวนี่คันนี้เคยมารีวิวอยู่ แต่ว่าตอนออกไม่ได้รีวิวนะครับวันนี้ก็ได้เห็นตัวจริงครับ เออ ทีเด็ดทีเด็ด เนี่ย มิชลินครับมิชลินอยู่ข้างหลัง นี่ครับ มิชลินอยู่ด้านหลัง นี่ อยู่ที่จะมอง วิดสติกเกอร์ ฝั่งโน้นอะไร คิดถึง บังออน ชื่อเฟส นะครับ อะไรนั่น นายหรือนางนาย นายบอยครับ นายชื่อบอยแล้วไง นายชื่อบอยแล้วไง อันนี้รถเสียบอยครับฝั่งนู้นแต่นี่ไม่รู้ว่าใครขับ นี่ครับ ท้ายก็ ก็ออกกันคนละสไตล์ นะครับ ออกกันคนละสไตล์บางฝุ่นก็ใส่กันคนละสไตล์ อ่าบางฝุ่นคันนี้ก็ใส่แบบเรียบๆง่ายๆครับไม่ยื่นไม่ล้น คันนี้ก็ยื่นออกมานิดหน่อย แล้วก็ ไอ้คันนี้เป็นอู่โชคนะครับของอู่โชคทำมานะครับ ของอู่โชค อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเอามาทำอะไรครับ นี่อู่โชค อู่โชคที่ผมเคยไปรีวิวนะครับ นี่บางฝุ่นตอนนั้นใส่เป็น นี่ครับแต่ก่อนน่าจะยื่นขึ้นบน หรือเปล่าหรือว่าตัดออกไม่แน่ใจน่าจะตัดออก น่าจะ โชเฟอร์ตัดออกหรือเปล่าเพราะว่าวิ่งล่องไกลนะครับ พูดง่ายๆขี้เกียจ นู่นนี่นั่นนะครับ <laughs> เข้าใจอยู่ โอ้ ชีหลอกน่าจะวิ่งหินนะครับวิ่งหินวิ่งทราย โดน หิน หล่นใส่ครับ สะเก็ดหินเวลารถแมคโครรถอะไรตักมาปุ๊บ หินหล่นใส่ นี่ครับอู่ต่อเสริมชัย นี่ก็มาดู นี่ครับ แต่ละ คัน การแต่งก็จะไม่เหมือนกันครับ อืม โอ้ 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 ปาด โอ้ เข้าไปนั่งในถังเลย ได้สบายเลย นี่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้เสียตินโทรมาครับให้ซื้อข้าว ก็เลยตอบไปก่อนแป๊บหนึ่งนี่ครับ มาแล้วโอ้โห มิชลินครับมิชลิน อืมนี่เห็นไหม ท่อเสีย อ้าว คันนี้ไม่มีท่อพักครับ ผมบอกแล้วว่า คนละสไตล์กัน นี่ตัวนี้บานพับ ที่เก็บของเฮ้ย มีสปริงด้วย อ๋อนี่ครับ เป็นถังเหมือนญี่ปุ่น ตัวนี้ ถังญี่ปุ่นครับเอามาใส่ เนี่ยอันนี้มีสปริงเด้ง อ๋อ หวนเฮงครับหวนเฮง ตัวนี้ก็เป็นของหวนเฮงครับ ก็มีเสียงออดถอย นี่ครับการแต่งรถคนละสไตล์จริงๆเลย คนละสไตล์ นี่ก็น่าจะเป็นพี่หมัดหรือเปล่าตัดสติกเกอร์ให้ นี่ครับ การแต่งรถกันคนละอย่างกันเลย นี่ครับ หน้าเลด อันนี้ก็หน้าเลดเหมือนกันแต่เลดไม่เต็ม เพราะว่าฮีโน่มันจะมี เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ไอ้กาบตัวเนี้ย เนี่ย เปลี่ยนแค่กาบตัวนี้ได้ นะครับ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนตัวนี้เก็บไว้เหมือนเดิมเป็นแค่ตัวนี้ครับ ฮีโน่ เปลี่ยนแค่นี้ก็สวยงามแล้วครับหรูแล้วเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้ว หน้าเลด นะครับ แต่ชอบสีคันนี้สวยครับ สีมันคนละอย่างเลยเงาวุบเลย เนี่ยกระบะนี่เงาเลย เนี่ยเขียวเหมือนกันแต่ว่า ทางนี้จะเงากว่า เขียวเหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็เขียวเหมือนกัน แต่สีนี้จะออกเงากว่า โอเคครับเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และติดตามกันให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ